ระบบของห้างเนี่ยลูกล้อซื้อแล้วครับแม่นกับไก่ล้อน่ะ
ถอกแกครับนี่ถอกแกครับ
โอ้โห
ถอกแกเจ้าของสวนครับ4 ไร่ครับ
สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็พามาชมบรรยากาศการเปิดตัวพริกสายพันธุ์ใหม่นะครับ เจ้าของสวนได้นำมาทดลองปลูก ทางวิทยากรก็จะมาให้ความรู้ดีๆ เกี่ยวกับพริกสายพันธุ์นี้ครับ
เดี๋ยวมาทางพี่มาสิสักว่า
เพราะว่า ในพริกหน้าร้อนเนี่ยปัญหามันเยอะคือหนึ่งเรื่องของพวกแมลงโรค พวกนี้เยอะ ถ้าพริกที่เรา ทำมาเนี่ยเราเน้นให้ใบเล็ก เพราะว่าบางคนถามว่าเอ้ยทำไมพริกออกมาใบเล็กจังใบแหลมเล็ก เพราะว่าช่วงนี้เวลาการจัดการเรื่องการฉีดยาอะไรมันจะง่ายมันจะเข้าถึงเม็ดได้ไว ครับ แล้วก็เรื่องของทรงพุ่มต้นเราจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เพราะบางทีเราอาจจะเจอมรสุมพวกพายุฤดูร้อนเข้ามาช่วงนี้ถ้ามันพัดมาจริงถ้าต้นมันสูงจริงเราก็อาจจะเสียหายได้ ไปเราตรงนี้ใช่เราต้องให้มัน
โตสีขาวๆนะมันขึ้น เอาแม่ยังยูซูเปอร์มัน 4,000 5,000 ปลาน้องเลยเด้า อยากลงปลานะเดี๋ยวนะ
สวนพริกนิชาก็เป็นผู้บุกเบิกนำพริกสายพันธุ์นี้มาทดลองปลูกเป็น เจ้าแรก ทุกคนที่ปลูกพริกสมาคมคนปลูกพริกทั้งหลายก็ มาศึกษาดูงานและมาเยี่ยมชม สวนพริกนิชา
เบิ่งครับเบิ่งนกอีเซลครับนกอีเซลหลายๆ
ยอดมาปุ๊บออกดอกพร้อมออกลูกเลยก็จะเวลาเก็บจะได้ไล่ลูกเลยเป็นรุ่น
นี่จะยอดกับดอกของใคร เป็นหมาก
เวลา
กับใบพี่ได้ใบ
ใช่
หมากพวกนี้พันดูใบอันนี้พันเด่นหมากแค่นี้น่ะ
ใช่ครับคือตัวนี้ข้อดีเขา ใบเขาเล็กใบเขาน้อยนะครับเวลาเราฉีดยาฉีดอะไรก็ค่อนข้างที่จะง่ายเนี่ยเวลาฉีดยาปุ๊บมันจะ
ผมได้ขีดไปขีดกลับ
ใช่ครับ
สั้นบทัว
คือยิ่งโปร่งๆนะยิ่งดี นะครับยิ่งอากาศถ่ายเทใต้ล่างครับถึงข้างล่างมันจะมีนั่นมั่งอะไรมั่งก็ไม่เป็นไรครับ ปกติเขาปลูกต้นเดียวเนาะ
ถุง10 โลนี่บ่เครื่องนึงทะเลน่ะเต็มได้10 โล
คือเวลาเขาเก็บพริก ต้องมาวัดดูตอนช่วงเราเก็บนะครับ ช่วงเราเก็บอีกทีหนึ่งช่วงเก็บแดงอะไรเนี่ยว่าน้ำหนักได้เท่าไหร่ น้ำหนักดีไหมอะไรไหม
เพียอ่อนกำลังลงเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย
อ๋อช่วงนี้ใช่ครับช่วงนี้เพลี้ยอ่อนเยอะเพราะอากาศร้อนพวกเพลี้ยไฟพวกอะไรเงี้ยครับเพราะว่าการให้น้ำเขาว่าตอนนี้เริ่มจะเป็นใช้น้ำสปริงเกอร์หรือว่าพวกไอ้น้ำพุ่งขึ้นมาช่วยครับช่วยคลายความร้อนหน่อยเพราะพวกเพลี้ยไฟเนี่ยถ้ายิ่งอากาศร้อนมันจะยิ่งแพร่ระบาดได้ไว
ยิ่งแห้งยิ่งชอบ
ใช่ยิ่งแห้งยิ่งชอบแต่ถ้าเกิดมันมีความชื้นมาพวกนี้มันจะไม่ค่อยอยากอยู่แล้ว เพราะมันมีความชื้น
แต่ มาเป็นพวกเชื้อราแทนทีนี้
ใช่เชื้อราจะลงเยอะกับพวกที่ปลูกแถวทางเขตนครสวรรค์ที่เขาปลูกพื้นที่เขาค่อนข้างแห้งไวอะครับ ต้นเขาไม่ค่อยชื้นน้ำมันจะเกิดเชื้อราเกิดไอ้พวกเชื้อไฟได้ทัน แล้วจะลามไวมาก เชื้อไฟตรงนี้
เที่ยว กินไปเที่ยวไปกินไป
ขาวพวกไรขาวพริก
แต่ว่าสันกับปูคือกันลิมันคือสูงสลิ ของสันเดนอน
พอดีทำหน่อย
พอดีไหม
ของผมอ่ะ ตากตา
ใช่ใช่ต้นสูงต้นสูงแค่นี้ครับประมาณ90เซน จากพื้นมาก็ประมาณสัก90เพราะบ้านเราปลูกยกล่องเนาะ ยกล่องมา
เอาแต่ยังว่าแม่บ่ต้องเอา
แต่จริงๆแล้วพันธุ์นี้เราปลูกถ้าปลูกแถวคู่พยายามปลูกต้นเดียวครับพุ่มเขาจะใหญ่ ถ้าปลูกสองต้นปุ๊บ
แถวคู่แต่คู่ด้วย
ดูบรรยากาศครับตอนนี้ แปลงนี้ประมาณ3 ไร่เหยียบ4 ไร่เหมือนกันครับ
มีแต่หมวยนกเลยเนี่ย
ครับ
โอ้กับของซุ้มนี่ละของ
มองเห็นรถครับรถสีส้มครับกำลังจะลงอีก2 ไร่ครับ เร็วๆนี้
ย้ายไปเรื่อย
2 ไร่แน่นอน
ถนนนี่ไม่มีพันธุ์ไหนทานได้ครับ
มันจะปลูกนี่ตรงนะท่านตะวัน
จะถามอะไรถามไหมงั้นก็ไปถามที่ร่มก็ได้ครับในร่มก็ได้เข้าร่มแล้วค่อยถามได้ครับ
หมูนี่น่ะมันจูบมันน่ะ
เห็นไหมครับ
เดียวหัวลุก
เห็นเบิร์ดป่ะ อ๋อไล่
ขึ้นไปสองหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวผู้บอกท้ายถอยหลังนี้ถอยหลังนี้ พอเที่ยวมาทางนี้ดูแล้วผู้เบากันเลย
ปลูกก็คือผู้นั้นแล้วบักพริกก็ได้ มันก็กระดกอยู่ลี
3 ขีดนี่มันได้หลายแล้ว ต้นนึงแต่คันบัดสุดยอดสิบ่ได้เลยแต่5 ขีดเนาะ
โอ้นี่ตั้งใจเฮ็ดให้หลงให้มันดกสินะ
ไอเอ็มแล้วเฮ็ดดกเฉพาะทั้งขอบ
เฮ็ดเราเฮ็ด
ลูกค้า
เราเฮ็ดหลง
พริกนั่งเก็บนอนเก็บเพราะว่าเรายืนเก็บบ่ได้นะ
นี่ของแท้ครับเนี่ย
เราก็ตั้งห่างเลย
คิดบอกถึงเหรียญจิ๊บอย่างเดียว
ครับเอาให้ตุ้ยกันนึง
เดี๋ยวมานั่งใกล้ๆกันครับนี่ ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมสวัสดีก่อนนะครับ ผมเมื่อกี้ยังไม่ได้สวัสดีครบทุกคนนะครับ ผมสวัสดีครับ ผมเนี่ยครับเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัท TKS นะครับ หรือว่าทองพิกุลซีดนะครับ ผมที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจเมล็ดพันธุ์นะครับ ของเมล็ดพันธุ์เราเนี่ยไม่ใช่มีแค่เมล็ดพันธุ์พริกอย่างเดียวนะครับ
โอ้ยตู่
พอพูดถึงพริกนี่ควรจะนึกถึงเลยเกษตรสมบูรณ์
ไปถาม เนี่ยไหนเพิ่นก็มีน่ะคันเพิ่นมารับให้นะ
เกษตรสมบูรณ์จริงๆนะครับ ก็คือเขาก็เป็นแหล่งพริกแหล่งใหญ่เลยนะครับรองจากแถวอุบลลงมานะ คราวนี้พันธุ์ผมเนี่ย เป็นพันธุ์ใหม่ที่เข้ามา บางคนก็ยังไม่กล้านะครับ บางคนก็เฮ้ยเอาไปเป็นหนูทดลองก่อนนะครับ พอดีทางสวนของที่แกก็ นะครับทักไปถามนะครับ แล้วก็ลองซื้อพันธุ์มาปลูกนะครับ คือพันธุ์เนี้ยผมต้องบอกก่อนว่าเป็นพันธุ์พริกที่ต้นไม่ค่อยสูงมากนะครับ แล้วก็เน้นเรื่องของการติดผลนะครับ การติดผลที่ไวนะครับ อายุหลังย้ายก้านะครับ ประมาณ 60-65 วันเริ่มติดแล้ว นะครับ ประมาณ 60-65 วันเนี่ย ถ้าใครสังเกตนะพันธุ์นี้คือจะออกดอกเห็น ช่วงเช้าๆจะเห็นดอกเยอะไหมครับ นะครับ ช่วงเช้าๆจะออกดอกเยอะ เพราะว่าพันธุ์นี้ทำมาให้ทนอากาศร้อนนะครับ ถ้ายิ่งอากาศร้อนนะครับ เวลาที่เขาออกดอกเนี่ย บางตัวเนี่ยดอกจะร่วงง่ายนะครับ เราเดินมาเขย่าเนี่ยดอกจะร่วงนะครับ ผม แต่พันธุ์นี้เน้นมาให้ทนอากาศร้อนคือดอกจะไม่ร่วงนะครับ แล้วก็ข้อดีคือข้อเขาถี่พอข้อถี่ปุ๊บเนี่ย พอออกดอกไล่ยอดต่อยอดเนี่ยพอออกดอกไปปุ๊บมันก็จะติดลูกเลยไล่ขึ้นไปทีลูกทีลูกไล่ขึ้นไปเลยนะครับ แต่พันธุ์ที่ดกและข้อถี่เนี่ยข้อเสียมีนะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยไม่พอนะครับ ลูกเขาดกจริง นะครับ แต่ลูกเขาจะสั้น
บ่ไง
นะครับ พันธุ์นี้จะชอบปุ๋ยแบบเสมอๆนะครับ ผมไม่ใช่ว่าใส่ทีเดียวก็ทิ้งยาวไปคือใส่น้อยๆแต่บ่อยครั้งนะครับแต่เราใส่ปุ๋ยเวลาเราเก็บพริกบางทีเราเก็บไปเก็บอย่างเดียวเลยเราก็ไม่ได้ใส่นะครับจะพันธุ์ไหนก็สั้นหมดครับก็เก็บอย่างเดียวแล้วเราไม่ได้ใส่อะครับ ผม นิดๆครับปล่อยเรื่อยๆครับ น้อยๆครับถ้าเราใส่สายน้ำหยดก็ใส่น้อยๆปล่อยไปน้อยๆครับ
สามมื้อแล้ว สามมื้อมื้อละ2 โล
ใช่ครับค่อยๆปล่อยลงไปในน้ำหยดนะครับ ผมแล้วก็เรื่องของน้ำนะครับ น้ำยิ่งชื้นเขายิ่งโตดีเขายิ่งพุ่มออกใหญ่นะครับ เวลาปลูกเนี่ยเขาปลูกห่างกันมาสัก50 เซนต่อต้นนะครับ แล้วก็ปลูกต้นเดียวเพราะอะไรเพราะว่าเวลาปลูกต้นเดียวเนี่ยคือพุ่มเขาจะออกข้างดีกว่าเขาจะไม่พุ่มขึ้นอย่างนี้เขาจะออกข้างแตกข้างนะครับ เป็นทรงพุ่มแตกข้างนะครับ ความสูงก็อยู่ประมาณสัก 80-90 เซนอยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นพันธุ์ใหม่นะครับ ที่ว่าต้นไม่ค่อยสูงมาก แต่ถ้า บ้านเราถ้าชอบสูงๆเดี๋ยวจะมีพันธุ์ใหม่มาอีกพันธุ์หนึ่งที่สูงนะครับ คือเรา
สองตามันจะไม่เห็น
แต่ว่าในเขตบ้านเราเอาตัวนี้มาเพราะ
เป็นคนเสียครับเริ่มเป็นคนเสียแล้ว
ชัยภูมิบ้านเราเนี่ยอากาศร้อน กลางวันร้อนกลางคืนเย็น
บอ
แกก็ทำครับแล้วก็ในส่วนของสายพันธุ์เนี้ย เดินไปดูแปลงแล้วคิดว่ายังไงบ้างครับ โอ้แม่จะตอบว่าดีครับเอาข้อเสียบ้างครับ คือเราได้ยินคำว่าดี ทุกที่ครับคือ มีข้อตำหนิอะไรไหมครับหรือว่า
มาเราป้ามัก
ใช่ หรือว่าจะให้ทางเรากลับไปปรับปรุงเรื่องไหนอย่างเงี้ยบอกเราได้ครับ ความสูงคือพอดีแล้วเนาะไม่ต้องสูงมากนะครับถ้าสูงมากคือการฉีดยาบางทีเราต้องฉีดอย่างนี้เนาะถ้ายิ่งสูงเรื่อยๆเรายกแขนแต่นี่คือเราฉีดแบบสบายๆนะครับไม่ต้องยกแขนมากก็คือไม่เมื่อยนะครับ
คนบ่สูงก็สิเก็บยากครับเพราะมันสูงหลาย
แต่แม่สงสัยว่าถ้าแม่ไปปลูกมันสิดกจังซี่บ่ท่านละ
คนเตี้ย งั้นแล้วเออ
ดกครับ
ไอ้เนี่ย
แม่ทำแบบนี้ยังไงก็ดก
เพราะว่าแม่ใส่ปุ๋ยเที่ยเดียวแล้วก็เลี้ยวเลย
นะครับ ถ้าแม่ใส่ปุ๋ยเที่ยวเดียวแล้วรอให้มันดกเนี่ยถามว่ามันดกไหม
เออ
มันดกครับแม่แต่ว่าลูกมันจะไม่ใหญ่ นะครับแม่ลองปลูกสักต้นหนึ่งบอกปล่อยไว้แกนๆเลยแล้วดูว่าลูกมันออกไหม ใช่ยิ่งแค่แกนมันยิ่งออกไวนะครับมีพันธุ์ที่ทดลอง
มี จ้าพันธุ์ที่เราร้อง3,000ก็คือ1 2 3อันที่หนึ่งก็คือของ พันธุ์นี้เนาะค่ะหนูคิดว่ามันก็โอเคสำหรับที่ร้อง เพราะว่าเม็ดก็คือ ดก ยอด หลายแล้วก็ขอที่จ้ะอีกพันธุ์หนึ่งที่หนูปลูกของปีกายนี่ก็คือมันกระดกคือกันแต่ว่า มันจะมี เขาเรียก ที่เป็นเม็ดแบบด่างๆอะค่ะ
เม็ดด่าง
จ้ะ แม่เตรียมมาจ้ะ
ไวรัสนะ อ๋อครับ
คล้ายๆว่าเม็ดลวก
อ๋อครับผมเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวบอกให้ว่าเป็นเพราะอะไร
จ้ะ จ้าแต่อีกพันหนึ่งที่ต้นสูงๆก็จะแบบว่า มันเม็ดใหญ่จริงแต่ว่ามัน กิ่งมันหน่อยแล้วมันก็แบบว่ามันห่างจ้ะเท่าที่ปลูกดู
ครับ
จ้ะ ก็คือเวลาที่เราใส่น้ำแห้งใส่แห้งใส่ดู ยอดกับแห้งต่อขึ้นก็เช็คว่าเห็นเม็ดอะจ้ามันแบบว่าอยากโชว์เม็ดแต่ก็ไม่ได้โชว์มันกระดก
ใช่ต่อยอดครับ
จ้ะมันต่อยอดแล้วก็ข้อกิ่ง
โอ้ลืม
มันเกิดจากของเมล็ดพันธุ์นะครับคือมันเราไม่ต้องวิตกกังวลว่ามันจะเกิดจาก ที่เราดูแลไม่ดีนะครับผมบางพันธุ์เขาเก็บมาเนี่ยเขาอาจจะเก็บรวมมาทั้งต้นที่เป็นโรคอยู่แล้วเขาเก็บเมล็ด นะครับเก็บเมล็ดแล้วก็ไม่มีการกระบวนการคัดที่ว่าเช็คตั้งแต่ในแปลงนะครับผมเขาก็เลย
โอ้ยเอาไปติดสวนนั้นมั้ย แล้วก็อัพลงเฟซ มันเป็นหมอต้น
นั่น ใช่ครับพอเสร็จแล้วคือเขาเรียกว่าไวรัสมันติดมากับ ในเรื่องของเมล็ดเลยนะครับพอปลูกมาก็จะบางทีก็ต้นเหลืองตั้งแต่เล็กมาเลยเงี้ยหรือว่าเม็ดร่วงมาเลย
ของผมปลูกไว้เลยหรอกเพราะว่ามันมา
เม็ดด่างๆมาเลย นะครับ
แห้งมันได้น้
เราจะใช้หนึ่งกระป๋องเนี่ยเราต้องเพิ่มอีกหนึ่งกระป๋อง เพราะหนึ่งเวลาหว่านในดินน่ะเราไม่รู้หรอกครับว่าหว่านไปเนี่ยจะขึ้นทุกเม็ดหรือไม่ทุกเม็ด บางที่บางจุดที่เม็ดดินเม็ดก้อนดินมันใหญ่มันกระทับเงี้ยบางทีมันไม่โดนน้ำโดนอะไรเงี้ยมันก็ไม่งอกพอไม่งอกปุ๊บเม็ดก็เสีย พอเริ่มจะงอกๆนิดนึง มดมาคาบไปแล้ว แมลงอะไรต่ออะไรก็เข้าไปกัดเงี้ยแล้วในดินที่เราปลูกเนี่ยเราไม่รู้บางทีมันมีเชื้ออยู่นะพอปลูกไปปุ๊บพอเอาไปย้ายปลูกลงแปลงยุบตาย เหี่ยวตายนะครับบางทีมันมีพวกเชื้อราติดไปด้วยเงี้ยนะครับเพราะแต่ถ้าเพาะในถาดนะครับเราทั้งรดยาทั้งพ่นยาเนี่ยแล้วมันอยู่แค่ในหลุมมันไม่ได้ไปไหนแล้วเราก็ดูแลง่ายเวลาปลูกเราก็ถอนออกมาเป็นนั่นแล้วจิ้มแล้วก็ปลูกจิ้มแล้วก็ปลูกนะครับแต่ถ้าอยู่ในแปลงนะเราถอนขึ้นมาปุ๊บบางพื้นที่เขาต้องล้างก้าก่อนนะล้างรากอะ ล้างรากไปจิ้มจิ้มจิ้มดำแล้วกว่าต้นจะฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็ใช้เวลา นะครับแต่ถ้าเพาะในถาดเนี่ย พอปลูกไปแล้วเนี่ย ใช่ครับวันสองวันเริ่มฟื้นตั้งแล้ว
หยอดเมล็ดดีอยู่
ใช่ติดเลยครับ
หยอดเมล็ดเลยครับดีวะ
ใช่
เนี่ยเราเรียกหยอดเมล็ด
หยอดเมล็ดเลยครับ
ใช่ใช่ถ้าหยอดเมล็ดลงในหลุมเลยใช่ไหม
เราอยู่ก็ได้ย้ายเคลื่อนย้ายต้นกล้านะเพราะว่า
อันนี้บ่ได้เคลื่อนเลยครับ
ถ้าไม่ได้
อยู่ใต้ต้นม่วงเนี้ยก็
ถ้าไม่ได้ย้ายต้นกล้าก็ดีถ้าหยอดก็ดีครับแต่ถ้าเกิดหยอดไปบางทีถ้ามีตัวแมลงมากินเนี่ยมันก็จะไม่ได้
มันควบคุมจิ้งหรีดให้ได้
นะครับ ใช่ต้องควบคุมจิ้งหรีดให้ได้ บางทีเขาบางพื้นที่เขาก็ เขี่ยหลุมนิดนึงเขาหยอดไปแล้วก็เอาดินเพาะกบไว้ นะครับแต่ถ้าถาดเพาะเนี่ยโอเคชัวร์กว่าเรื่องของโรคของอะไรเราคุมได้เลยอยู่ในถาด นะครับก็คือปลูกกี่ต้นก็ได้จำนวนต้นไปเลยนับต้นไปเลยครับ
โอ้หมื่นต้นหนึ่ง กระป๋อง
ก็ปีนี้ก็ฝากไว้อีกสายพันธุ์เนาะ สายพันธุ์ใหม่นะครับของทองพิกุลศรีนะครับ
เขาบอกว่า12,000
ก็ใครมีอะไรจะถามอีกไหมครับ
ถามอะไรไม่อยากถามอะไร
โอ้ไม่อยากถามอะไรแล้วเนาะ
ถามเลย
เดี๋ยวถ้าไม่ถามเดี๋ยวผมจะให้นายข้าวโพดเอาไว้ ไปกินเนาะไม่ใช่ปลูกนะครับเดี๋ยวไปปลูกกัน
ปลูกน้ำรองพริกติข้าวโพดข้าวเหนียวนี่ละติ
เพิ่นให้ปลูกกับ
เผ็ดไหมเผ็ดอยู่ครับแต่ว่า
ใส่กระซัง
ไม่ถึงมาก
มีแกงเขาไปปลูกร้อนในซื้อของเรา
ครับแต่ว่ารสกลิ่นก็จะมีกลิ่นพริกบางกลิ่นบางต้นก็จะไม่
เอาเผ็ด
เทน้ำออก
ดาวเรืองนี่ส่วนใหญ่แล้วก็จะต้องปลูก
บ่แล้วพวก
เข้าไปได้เลย
ของไปเอเด้อเนี่ย
นะครับ
ของฉันไปทางนี้ใจฟ้าไปเบิ้ง